มีสามใบ
ครับสวัสดีครับ พบกับผม Ae Drummerr อีกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะมาสอน
เอาพวกนี้ไม่เตรียมขั้น
การใช้ stroke เหมือนเดิมนะครับ ก็คือเป็น อันนี้เป็น
เดี๋ยว
stroke
นะ
paradiddle นะครับ single paradiddle นะครับ ก็จะมีวิธีการ ตีแบบไหน เดี๋ยวก็ลองมาดูกันนะครับ single paradiddle นี่คือ ขวาซ้ายขวาขวาซ้ายขวาซ้ายซ้ายนะครับ ขวาซ้ายขวาขวาซ้ายขวาซ้ายซ้าย คือตีเป็นรูปแบบของเขม็ดหนึ่งชั้นนะครับ โดยเปิด metronome ไปที่ 80 นะครับ เริ่มจากช้าๆก่อนนะครับ ครับ
เนี่ยมาเนี่ย
เริ่มจาก beat ที่ช้าๆก่อนนะครับ แล้วเวลาตี คือ ให้สบายมือทั้งสองมือเลยนะครับ แบบฝึกนี้มันจะเป็นการ ควบคุมการ control มือนะครับ ให้เรา ได้ใช้ในการตีกลองชุดให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ เมื่อเรารู้ว่า beat 80 เนี่ยเราเริ่มได้แล้ว เราก็เพิ่มไปอีก 10 beat นะครับ เป็น 90 นะครับ เปิด metronome ไปที่ beat 90 นะครับ ครับ มาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ ก็คือตีทั้งหมด 4 บาร์นะครับ เป็นรูปแบบของเขม็ด1ชั้นนะครับ 8 โน้ตนะครับ แบบฝึกนี้ มันจะช่วยให้ข้อมือเราคล่องตัวขึ้นนะครับ แล้วก็ เอาไว้ในการใช้ตีลูกส่งต่างๆนะครับ ไว้ ใช้ในการ create ตีลูกส่งหรือว่าโซโล่กลองนะครับ ครับ ก็ วันนี้ก็ขอ สอนไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่า Single Paradiddle นี่ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ เป็นลูกฝึกแบบ basic เริ่มต้นเลยนะครับ ของมือกลองทุกคนที่ควรฝึกครับ ก็ขอให้มือกลองทุกคนนะครับ ฝึกกันเยอะๆนะครับ ซ้อมกันเยอะๆนะครับ ประสบการณ์ที่ผมเคยตีมาก็ มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ